ตอนนี้คุณลุงย้ายต้นไม้มาจากตรงโน้นนะคะ แล้วก็เอามาไว้ตรงนี้ให้ป้านะคะ เป็นต้นไม้ประดับนะคะ ที่แบบกลุ่มที่ไม่มีดอกนะคะ แต่ต้นอะไรป้าจำไม่ได้แล้วเข็มแดงหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ นี่นะคะ คุณลุงก็ย้ายมาให้เอามาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ก็มีเพื่อนอยู่ตรงโน้นด้วยอีกต้นหนึ่งนะคะ อยู่ในโซนนี้ ก็ย้ายออกมาจากแถวหน้าน้ำตกกันนะคะ กลุ่มนี้นะคะ เนี่ยคุณลุงก็ย้าย ตอนนี้คุณลุงก็กำลัง อุ้ย ตอนนี้คุณลุงกำลังขุดต้นไม้ตรงนี้ออกนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเริ่มปรับที่รกๆตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะสวยงามนะคะ ช่างอันก็ช่วยวางแผนให้เราตลอดเลยนะคะ ว่าตรงไหนมันน่าจะปรับตรงไหนมันน่าจะดีก็ให้ช่างช่วยคิดนะคะ ไม่งั้นเราก็อาจจะไม่ได้สวนสวยขนาดนี้นะคะ พอช่างเสนอมาถ้ามันดีป้าเปียกเห็นด้วยตลอดเลยนะเนี่ย คุณลุงก็มีหน้าที่ตามใจนะ <laughs> คุณลุงมีหน้าที่ตามใจป้านะคะ ถ้าป้าอยากได้อะไรคุณลุงก็ไม่ขัดนะคะ ก็ขัดบ้างแหละ แต่ขัดไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมคะคุณลุง ก็ขัดบ้างแหละบางครั้งแต่ขัดไม่ได้ แต่บางทีป้าก็เห็นด้วยกับคุณลุงก็ไม่ได้ขัดกันนะคะ ก็ไม่ต้องขัดนะคะก็เป็นธรรมดาที่มีการเสนอมีการแย้งบ้างอะไรบ้าง เพื่อที่ลงตัวสวยงามเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะคะ ก็ต้องมีแย้งบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะคะ โอ้ยคุณลุง ดินตรงนี้มันไม่ดีเลยค่ะทำไมไม่ไปเอาดินที่เขาตรงไหนใส่ปุ๋ยเอาบ่ตรงนี้นะคะช่างที่กำลังตกแต่งร้านกาแฟนะคะ ก็กำลังเร่งมือนะคะ ใส่แผ่นโพลีนะคะ ใส่แผ่นโพลีเข้าไปหลายแผ่นแล้วนะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ยน่าจะเหลืออีก2แผ่นไหมนะคะสำหรับ แผ่นโพลี เอาปรึกษาหารือกันเลยช่าง เขาทำบ้านอยู่หลายที่มากนะคะ อยู่หลายหลัง เวลาปรึกษากันอาจจะไม่ใช่หลังเล็ก ๆ ของป้านี้นะคะ อาจจะเป็นหลังใหญ่ของเขาที่ทำรีฟอร์มนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกันกับทีมงานช่างนะคะ ช่างก็มีหลายแผนก เนี่ยหลังเล็ก ๆ ของป้านี่มีช่างหลายแผนกมากเลยนะคะ เนี่ยที่เข้ามาก็แล้วแต่ช่างอันจะหามา ก็แล้วแต่ช่างอันจะจัดสรรมา ตอนนี้นะคะ คุณลุงก็กำลังเตรียมพื้นที่นะคะ ขุดดอกสเลเตออกให้ป้านะคะ เพื่อที่จะไปปลูกที่ใหม่ เพราะว่าตรงนี้น่าจะได้ทำให้มันสะอาดสะอ้านนะคะ ขุดดอกต้นอันนี้ก็ขุดด้วยค่ะ มัน เสียดายอยู่เลย ดอกสวย แล้วก็จะตกแต่งแปลงดอกไม้ตรงนี้ใหม่นะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนนี้มันก็สวยแหละนะคะ สวยงามแต่ว่าน้องหมาก็มาทำให้มันหมุนอุ้ยปุ้ย
ใส่กระถาง
<laughs> หาซะหาค่ะ แล้วทีนี้ก็คุณลุงยังมีอีก นี่เห็นไหม
หมดแล้วเหรอ
นี่ไงคะจะทำให้มันสวยมันก็ต้องเอาดอกไม้ไว้หน่อย เสียดาย ค่ะ นี่นะคะ งานตกแต่งก็เริ่มมานะคะ ทั้งงานก่อสร้างทั้งงานตกแต่งก็จะมาด้วยกัน จะรีบทำให้เสร็จเร็วๆอยู่นะคะ นี่นะคะ ช่างอันก็วางแผน ให้ตรงนี้นะคะ มันจะสวยเขาว่าอย่างนั้น <laughs> ใช่ไหมช่าง ช่างบอกว่าตรงนี้มันจะสวยนะคะ ต่อไปจะต้องทำใหม่นะคะเนี่ย แปลงผักตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่แปลงดอกไม้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวป้าเปียกจะถ่ายตรงนี้ไว้เป็นที่ระลึกก่อนนะคะ เพราะว่าอีกหน่อยถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปมันจะไม่เห็นภาพอันนี้สวยยังทำนะคะ ว่ามันจะสวยสักแค่ไหนนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะ ปรับปรุงใหม่นะคะ แล้วก็ต้นลีลาวดีตรงนี้เขาบอกว่าไม่น่าจะได้อยู่ตรงนี้นะ พูดถึงก็เสียดายมากเลยนะคะเนี่ย ถ้าไม่มีต้นลีลาวดีอยู่ตรงนี้ก็น่าเสียดายมากเลยนะคะเนี่ย โดนหมายตาเอาไว้แล้วนะคะ เขาไม่เรียกว่าหมายหัว <laughs> ลีลาวดีต้นนี้เขาไม่เรียกว่าหมายหัว แต่ก็เรียกว่าหมายตาหมายใจเอาไว้ว่าน่าจะต้องย้ายไปที่แห่งใหม่นะคะ โอ้เสียดายมากเลยนะคะเนี่ย น่าจะต้องย้ายไปที่แห่งใหม่เขาว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วมันก็จะสวยเหลือแต่ต้นปาล์มล้างขวดอยู่ตรงนี้นะคะ จะเหลือแต่ปาล์มล้างขวดอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะสวยอะ ถ้ามันจะสวยก็โอเคย้ายก็ย้ายนะคะ หลังจากที่อยู่กับเรามานานแล้วก็ได้ดูแลกว่าจะโตอยู่ตรงนี้นะคะ จะได้ย้ายแล้วหรือนี่ จะได้ย้ายไปแล้วหรือนี่ คุณลุงก็ ย้าย ดอกไม้บางชนิดขึ้นที่กระถางให้ป้าด้วยนะคะ คุณลุงก็กำลังมาเอาดินนะคะ สำหรับที่จะ ไปปลูกไม้กระถางให้ป้าที่ย้ายออกจากพื้นที่ที่ช่างจะทำการตกแต่งตรงนั้นนะคะ ตอนนี้คุณลุงก็ กำลังปลูกไม้กระถางของให้ป้านะคะ ที่เอาขึ้นจาก ริมบ่อตรงนู้นนะคะ ก็เอามาขึ้นไว้ที่กระถางก่อนนะคะ อาจจะเป็นไม้กระถางต่อไปหรืออาจจะย้ายไปลงดินที่ไหนที่เหมาะอีกก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้มันไม่เหมาะที่จะอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราจะทำให้มันสะอาดแล้วก็ไม่รกนะคะแถวหน้าบ้านแล้วก็แถวรอบๆน้ำตกนะคะ ตอนนี้จะเป็นงานปรับปรุงสวน ต่อเนื่องอีกอยู่นะคะ ตอนนี้น้องนินนี่ก็มานอนพัก นอนเล่นอยู่ในห้องวิมานดินเลย น้องนินนี่ก็มานอนเล่นที่นี่นะคะ วันนี้ เอ้ยนอนสบายเนาะอีหลาเนาะ อีหยานินนี่นอนสบายเนาะโอ้ นอนเล่นสบายเลยตรงนี้นะ โหนอนบ่ติ่งเลยเนาะนางเนาะ นอนไม่ติ่งเลยเนาะน้องนินนี่เนาะ <laughs> ถ้าจะสบายมากละสิมานอนก่อนเขาเลย เอ๊ะ